เนี่ยทุกคนเราจะมาให้แม่เปิดกล่องสุ่มของเรานะที่เราทำมานะ นี่นะทุกคนน่ะแต่กล่องอ่ะมันบุ๋มนะเนี่ยกล่องมันบุ๋มมากมันอ่ะส่งมาจากจีนนะทุกคนเนี่ยสภาพไม่ดีเลย ห้าดาวห้าให้ห้าดาวนะให้สามดาวพอนะทุกคนมันน่ะกล่องบุ๋มมากดูเนี่ยทุกคนดู
มันคืออะไร
นะ
มันคืออะไร
กล่องสุ่ม baby baby ที่เป็นก้อนขี้ baby ก้อนขี้
ไหน นี่นะหมอ ไหนดูสิ กล่องสุ่มเบบี้ เหม็นอะไรเนี่ย
เหม็นเบล
มันมีใช่ไหม
เหม็นเบลที่จริงอันนี้เป็นมอม้า
เหรอ แล้วมันขาดเหรอ
อืมใช่แม่
ไหน
มอม้าก็
ไม่มีอะไร
อันนี้
นอนหนูแม่
อันนี้น้องกวางอะทำนะแม่
มันคือขาดบุมบิมยังสิ
น้องกวางทำแต่อันนี้หนูเป็นคนช่วยติดช่วยน้องกวาง
เนี่ยเหรอ อยู่ข้างๆเนี่ยเหรอ มันมีอะไรบ้าง เอ้า มันบอกสิมันมีอะไรเนี่ย
อันนี้น้องน้องกวางอันนี้เอาเอาปากกามาเขียนไว้ตรงนี้เนี่ย นะอันนี้เป็นทางเปิดน้องกวางบอก
เหรอ โอ้มันยับเยินมาก
น้องกวาง
แล้วมันมีไอตัวอะไรบ้างเนี่ย ที่มันมีให้เลือกมันมีสี่ตัวนี่เหรอ
ใช่ตัวสุดท้ายน้องกวางบอกว่าเป็น secret ที่เขียน
อ๋อ
question mark อ่ะ
เหรอ น้องกวางเป็นคนวาดเหรอเนี่ย อ๋อน้องกวางคือวาดปิด แล้วอยากรู้ว่าตัวข้างในมันเป็นตัวอะไรให้มาลุ้น
อันนี้ บางอันหนูหนูก็ว่าชวนน้องกวาง
อ๋อ แม่อยากได้ตัวที่สาม
ไหนขอดูหน่อย
เนี่ยตัวนี้เนี่ย
นี่เหรอ เหรอ
ใช่เนี่ยเนี่ยตัวนี้แม่อยากได้
มันน่ารักเหรอ
อืมข้างๆ question mark อะไรเนี่ย มีรูปอะไรอีกโอ้ยเป็นอีหยัง
อันนี้ทำรีบเกินไปอยากน้องกวางอยากให้มันเสร็จเร็ว
อะไรเอ่ย เหรอเทปใสก็หมดละ ก็เลยเป็นบุ๋มบุ๋มอ่ะไหนเปิดดิ
มาเปิดเลย
เปิดเลย จนเปิดแล้วเนี่ย
นี่เห็นการ์ดด้วยการ์ด
ไหนการ์ดน่ะ เอามาดูซิมันเป็นยังไง
นี่เนี่ยไอ้ตัว
ถ้ามันมันไม่ตรงปกเลย
ตัวอะไรก็ได้ อะไรก็ได้
ไหนดูสิ
น้องกวางวาดไม่ค่อยสวย
ไหนดูดิ ไหนดูดิมันได้ตัวอะไร
นี่ออกมาแล้ว ไอ้ตัวแอปเปิลตัวที่สอง
ตัวที่สอง
นี่แอปเปิลตัวที่สอง
อย่าเพิ่งเอาการ์ดกับตัวเนี่ย baby อะไรเนี่ย baby อะไรนะ
เหม็นแบล
เหม็นแบ๊ว
ขอน้องกวาง
เอามาดู มันไม่เห็นหน้าเหมือนกันเลย ทำไมมันไม่ตรงปกน่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะน้องกวางว่า
มันไม่ตรงปกไหมเนี่ยไหนกายถือกล่องดิ มันเหมือนไหมที่ว่ามันมีให้เลือกสี่ตัวนะ เอาหันหน้ามา
เนี่ยตัวที่สองที่น้องกวางบอกเนี่ย
ของจริงอยู่นี่
อืม อันนั้นนะมันคืออยู่ แต่อันนี้นี่ดูดิ
น้องกวางว่ามันจากตัวนี้แอปเปิลเนี่ยเอาไว้
มันเหมือนตรงไหนเนี่ย บอกทุกคนดูดิว่ามันเหมือนไหม
เหมือนไหมคะ
ว่าช่วยน้องกวางว่า หนูว่าช่วยน้องกวางตัวนี้แม่เนี่ยเนี่ย
กายคิดว่ามันเหมือนไหม หืม <laughs> แล้วคุณคิดว่ามันเหมือนไหมแม่ถาม เนี่ยมันเหมือนไหม แม่ว่ามันไม่ตรงปกเลยเนี่ย <laughs> ผู้ผลิตผู้ผลิต เนี่ยมันเหมือนตรงไหนเนี่ย งงมากเลย
แต่ว่าช่วยน้องกวางนะแม่
อืมค่ะ
ว่าช่วยน้องกวางตัวนี้แน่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 แม่
ค่ะ
แน่แม่ตัวแน่ตัว
ทำไมกัด
อืม อ่ะโอเค
กัด กัด
แปลว่าร้านนี้ไม่ตรงปกร้านเนี้ยการ์ดอีกอย่างตุ๊กตาอีกอย่างรูปในกล่องอีกอย่างไม่เหมือนกันเลยตัวที่สอง
มาดูร้านนี้บ้างเลยดี
อ้าว เอามีอีกเหรอ
มีอีกร้านนี้
อันนี้ของน้องกวาง เหรอ เบบี้เหม็นอะไรเนี่ย เหรออุ้ยมันไม่เป็นไรหรอก
มันเป็นตาแก้วหรือมันแตก
เหรอมันเป็นตาเกี้ยวไหนดูสิ
นี่แม่ดูร้านที่สอง
แม่เรามันจับดู
มันถอดหน้าได้ไหมเนี่ย
ได้
ถอดได้
อืมจะเอียง
อะไรนะ
ร้านที่สองแต่อันนี้ทำขาดไปแล้วตรงนี้น่ะที่กิดที่ติดคอ
ไหนมีร้านนี้อีก
ที่ติดที่ติด สกอตเทปเนี่ย
ไหนดูสิ
นี่มีให้เลือกอย่าพึ่งนะ
อืม
นี่มีให้เลือกตัวอันนี้เป็นหน้าปกนะเนี่ยนี่
อืม
กล่องสุ่ม
อะไร
กล่องสุ่ม
ดูกล่องสุ่มให้กายก่อน
ลูลี่เชอเชอเหม็นนี่กล่องสุ่มลูลี่เชอเชอเหม็น
ไหน กล่องสุ่มชื่อชื่ออะไร
ลูลี่เชยเชยเหม็นเฮ้ยอย่าเพิ่งเอาออกมา
โอ้ จะซื้อยัง อันนี้
แม่มาดูสีเขต
นี่แม่ตัว
เออดูก่อนว่าแม่จะดักได้ตัวไหน
มันมีโอกาสได้ด้วยนะแม่
เนี่ยสีเขต
เหรอ
ไม่อันนี้ไม่ใช่ secret แม่
แอบไว้
นี่
เอาแล้ว
ดูดูดูตรงนี้
นี่แม่ มีสี่ตัวรวม secret เป็นห้าตัวมีมีเขียนด้วยโอกาสได้
อืม
ตัวแรกเนี่ยแม่ อันนั้นโอกาสได้ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ตัวแรกตัวต่อไปโอกาสได้ สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์
อืม
ต่อไปตัวต่อไปโอกาสได้ สิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์
อืม
อันโอกาสได้ สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์
อืม
ตัว secret โอกาสได้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
กายคิดว่าแม่อยากได้ตัวไหน
แม่อยากได้ตัวไหน
แล้ว secret นี่มันไม่ใช่พวกตัวในนี้ใช่ไหม
ไม่ secret
อืม
secret ไม่บอก
แม่อยากได้ตัวนี้เนี่ยสิบสามเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ตัวนี้เหรอ
เนี่ยอืมอยากได้ตัวนี้เนี่ย มันจะได้ไหมนะ
เดี๋ยวเปิดการ์ดออกมา
อยากได้สีเขตอ่ะ
อืม ดูก่อนว่าร้านนี้จะตรงปกไหม
นี่การ์ดในตัวนี้
อืม
แม่น้อง
ตัว
นี่
ตัวไหนอะ
แรกตัวนี่
ใช่ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืมเออ อันนี้ก็ยังมองออกอยู่ว่ามันเป็นตัวนี้ของน้องกวางนี่มองไม่ออกเลย
ต่อไปนะ
ไหนดูของจริงมันดิ
นี่อันนี้ตัวจริง
ตัวจริง
หน้า
เออ หน้ามันก็ยังคล้ายกันอยู่ เออ ร้านนี้น่ะ
ได้อยู่
ร้านนี้เหมือนอยู่ เหมือนอยู่ประมาณแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใครอยากได้เอาไหน อันนี้หรืออันนี้
แต่ของน้องกวางนี่ไม่เหมือนเลย
นี่ขอดูก่อน
ทั้งการ์ดทั้งตุ๊กตาทั้งข้างกล่อง
เอาแม่ หนูโกรธแม่แล้ว ไม่คุยด้วยแล้ว
<laughs> ก็มันไม่เหมือนน่ะ
แม่อันนี้ไม่ให้สแกนด้วยเป็นของแท้
เหรอ มีที่ให้สแกนด้วยไหนดูที่สแกนดิ
แม่สแกน
เวอร์วังมาก โอ้ มีฮอตที่สแกน
แกนเป็นของแท้เว้ยไปอย่าแกะออกอย่าแกะ
สติกเกอร์ที่จริงมันเป็นสติก
อืม ร้านนี้โอเคผ่านให้อภัยได้
แล้วร้านเนี้ยไอเอาไปได้
ร้านนั้นมันไม่เหมือนกันเลย ทั้งป้ายทั้งตุ๊กตาทั้งกล่องคนละหน้าเลย
แม่หนูปวดหลัง โอ๊ย
อ่า จบการรีวิวกล่องสุ่ม
บ๊ายบาย
อะไรนะ บูบี้เหรอ
เหมือนแบล
เหนียงเนาะ
ทั้งสองร้านนี้ส่งมาจากจีนกล่องก็เลยบุ๋มหน่อย
อืม บ๊ายบายนะ